บัวลอยแป้งนุ่มๆนะครับ ไส้หอมๆ กับน้ำขิงร้อนๆ มันเข้ากันมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องทำกินดูนะครับ กลับมาพบกันกับเมนูบัวลอยน้ำขิงนะครับ ส่วนผสมและรายละเอียดต่างๆ ผมลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เราไปเริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะล้างงาดำ งาขาว ถั่วเขียวเราะเปลือกนะครับ ให้สะอาดก่อนนะครับ ใครที่ใช้ถั่วหรืองาที่เพิ่งแกะถุงมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะล้างสักหนึ่งรอบก็พอนะครับ เพื่อคัดกรองเมล็ดที่เขาฝ่อทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเก็บเอาไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็มัดปากถุงเก็บไว้เนี่ย อาจจะล้างได้หลายน้ำนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีสิ่งสกปรก แล้วก็มีฝุ่นเนี่ยเกาะติดอยู่เยอะนะครับ หลังจากเราล้างสะอาดเรียบร้อยดีแล้วนะครับ เราก็จะเอาไป ผึ่งให้แห้งครับผม โดยการรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ ก่อนรอบหนึ่งนะครับ เกลี่ยให้เขาบางๆแบบนี้นะครับ เขาจะได้แห้งง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะเอาไปผึ่งแดด หรือว่าเอาไปผึ่งลมก็ตามนะครับ เราก็จะคลุมผ้าขาวบางสัก ชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปผึ่งแดดกันครับ เมื่อถั่วและงาของเรานะครับ แห้งดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปคั่วกันครับ เราจะแยกกันคั่วนะครับ เพราะว่าถั่วและงาเนี่ยเขาจะสุกไม่พร้อมกันนะครับ นึกถึงสำนวนไทยเลยนะครับ ที่บอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้เห็นไหมครับ เราจะไม่คั่วถั่วและก็งาพร้อมกันนะครับ พอถั่วสีเริ่มเข้มขึ้นนะครับ ก็สุกแล้วครับ แล้วเราก็เริ่มคั่วเมล็ดงาต่อเลยนะครับ งาขาวเนี่ยจะค่อนข้างสังเกตง่ายนะครับ เวลาที่เราคั่วไปเนี่ยเมล็ดงาเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็จะส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เราคั่วแค่ให้พอมีสีน้ำตาลอ่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็พักไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปคั่วงาดำครับ งาดำจะสังเกตยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสีเขาเนี่ยจะมืดแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะเปลี่ยนสีตอนไหนนะครับ แต่ให้สังเกตจากกลิ่นครับ ก็คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ พอให้เขามีกลิ่นหอมเริ่มโชยขึ้นมานะครับ นี่นะครับใช้ได้แล้วครับ เอาละครับ เรามาเริ่มผัดไส้บัวลอยกันเลยครับ สูตรนี้ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เราจะเชื่อมงาแล้วก็ถั่วให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยด้วยน้ำมันมะพร้าวครับ เราก็เทน้ำมันมะพร้าวลงไปในกระทะนะครับ พอเริ่มร้อนเนี่ย เราก็จะใส่ งาครับ งานี่เราเอาไปตำหรือไปบดนะครับ ตามแต่ใครจะมีอุปกรณ์แบบไหนก็ได้หมดเลยครับ เราก็จะใส่งาลงไปในน้ำมันมะพร้าวที่ร้อนนะครับ แต่ยังไม่ร้อนมากนะครับ พอให้เขามีอุณหภูมิประมาณหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่งาขาวที่บดละเอียดนะครับ และตามด้วยถั่วที่เราตำหรือปั่นจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ระวังนะครับ พอเขาเริ่มได้ที่เราก็เติมเกลือครับ ปรุงรสด้วยเกลือลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวครับ ขั้นตอนนี้ยังใช้ไฟอ่อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวส่วนผสมจะไหม้นะครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ ถ้ารู้สึกว่าแห้งเนี่ยเราเติมน้ำมันมะพร้าวลงไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ผัดต่อไปครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้ก่อนนะครับ ไส้ที่พักไว้เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีน้ำมันออกมานะครับ เวลาที่เราเอามาใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะปั้นเราก็สังเกตดูครับ ถ้ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็นวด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 นะครับ จนเขาเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ใช้ช้อนตวงครับ ผมใช้ช้อนตวงขนาด 1 ช้อนตวงเนาะ เพื่อที่จะตวงไส้ให้มันมีก้อนเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเอาไปชั่งครับ ก็ใช้วิธีการรัดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ปั้นเป็นลูกๆครับ เอาไปใส่กล่องเอาไว้นะครับ ณ ในระหว่างที่เป็นชั้นที่2ของการปั้นไส้นะครับ ก็เอาถุงพลาสติกนะครับ รองไว้สักนิดนึงไม่ให้ไส้เขาติดกันนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนครับ ปั้นไส้บัวลอยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาต้มน้ำขิงกันในระหว่างที่เรารอให้ไส้เซ็ตตัวนะครับ นี่ครับ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็ใช้ขิงแก่ครับ แนะนำให้ใช้ขิงแก่นะครับ เพราะว่าเราจะได้รสชาติแล้วก็ได้กลิ่นที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ เคล็ดลับมีง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ เราจะใส่น้ำตาลทีหลังนะครับ เพื่อให้ขิงเขาออกรสชาติให้เต็มที่ก่อนนะครับ น้ำตาลที่เราใช้วันนี้นะครับ ผมใช้เป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ เพื่อได้ทั้งรสกลิ่นแล้วก็สีนะครับ ความหวานเนี่ยก็ได้ตามชอบเลยนะครับ ลองชิมดูได้นะครับ คนให้เขาละลายก่อนแล้วก็ลองชิมครับ สูตรที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นสูตรที่หวานไม่มากครับ ก็ชิมดูได้ตามชอบเลยนะครับ แต่เผื่อรสไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าในไส้บัวลอยเรามีรสหวานของน้ำตาลอยู่ด้วยครับ น้ำขิงเสร็จแล้ว ไส้บัวลอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามานวดแป้งกันต่อครับ แป้งบัวลอยเนี่ยเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ เราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความนุ่มของแป้งลงไปอีกนิดหน่อยด้วยแป้งมันนะครับ นี่ครับ เราจะนวดพร้อมๆกันเลยนะครับ ใส่ลงไปให้หมดครับ ค่อยๆทยอยเติมน้ำอุ่นนะครับ ใส่ทีละน้อยนะครับ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็เกลี่ยแป้งจากริมกลบ น้ำที่เราเติมลงไปนะครับ ค่อยๆบีบ ค่อยๆนวดนะครับ นี่ครับ ใช้หลังมือนะครับ ค่อยๆนวด ค่อยๆกดแบบนี้นะครับ ค่อยๆทยอยเติม น้ำอุ่นลงไปได้นะครับ ถ้าแป้งเขาเริ่มแข็งนะครับ ใช้แรงกดลงไปครับ แป้งเขาทั้งเหนียวและนุ่มมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ แป้งเราได้ที่แล้วครับ มาถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดในการทำบัวลอยนั่นก็คือการปั้นลูกบัวลอยนั่นเองนะครับ โรยแป้งนวลลงไปในภาชนะที่เราจะ พักลูกบัวลอยของเราอะนะครับ ลงไปเพื่อไม่ให้เม็ดบัวลอยเขาติดกันนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆแผ่แป้งเป็นแผ่นบางๆครับ วิธีการตวงแป้งให้มีขนาดแล้วก็ความบางพอดีกับไส้เนี่ยก็คือผมใช้แป้งกับไส้เนี่ยด้วยน้ำหนักที่เท่ากันนะครับหรือถ้าใช้ช้อนตวงในการตวงไส้ถูกไหมครับ เราก็จะใช้ช้อนตวงในการตวงแป้งเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เท่าๆกันนะครับ แบบนี้นะครับ พอแผ่เป็นแป้งเป็นบางๆนะครับ เราก็ค่อยๆหุ้มนะครับ หุ้มให้เขา มิดไส้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลึงนะครับ อย่าให้มีส่วนที่แตกออกจากกันนะครับ นี่ครับ เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับ ก็ไปคลุกแป้งนวลที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ปั้นไปเรื่อยๆครับ ทำทีละลูกทีละลูกแบบนี้นะครับ ค่อยๆปั้นไปครับ ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าเวลารับประทานเนี่ยจะภาคภูมิใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเราปั้นเองกับมือเลยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆคลึงอย่าให้มีส่วนที่แป้งเขา ปริแตกออกมานะครับ ครับ นี่ครับ ลูกสุดท้ายแล้วครับ ค่อยๆเก็บริมนะครับ คลึงเขาให้ เป็นเนื้อเนียนสนิทกันนะครับ เอาละครับ เราก็จะมาต้มบัวลอยนะครับ วิธีการต้มบัวลอยเนี่ยคือง่ายมากครับ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดครับ พอน้ำเขาเดือดแล้วเนี่ย เราก็จะใส่บัวลอยลงไปครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็รอครับ ในระหว่างที่รอเราก็อาจจะเตรียมน้ำเย็นนะครับ เอาไว้ข้างๆกับหม้อต้มบัวลอยนะครับ เพื่อที่เราจะ คลายความร้อนเม็ดบัวลอยเนี่ย หรือลูกบัวลอยให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ครับ บัวลอยเขาพอเขาสุกเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาเองแบบนี้เลยนะครับ พอเขาลอยขึ้นมาเนี่ยเราก็ตักไปพักในน้ำเย็นเอาไว้นะครับ เพื่อให้เขาคลายความร้อนนะครับ แป้งเราก็จะไม่เละครับ นี่ครับ ครบถ้วนแล้วเราต้มแค่นี้ก่อนนะครับ มีเทคนิคมาฝากอีกเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราเอาลูกบัวลอยเนี่ยขึ้นมาจากน้ำเย็นแล้วนะครับ เราก็เอาไปลอยไว้ในน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมจะช่วยให้แป้งบัวลอยเนี่ยรัดตัวไม่แข็งกระด้าง แล้วก็ยังได้ผิวที่เป็นเงางามแบบนี้นะครับ น่ารับประทานมากเลยครับ อัตราส่วนของน้ำเชื่อมก็จะใช้น้ำเปล่ากับน้ำตาล 1 ต่อ 1 ได้เลยครับ เม็ดบัวลอยที่เรายังไม่ได้ต้มนะครับ เราก็ใส่กล่องนำไปแช่ช่องฟรีซเก็บไว้รับประทานได้นานอีกหลายวันเลยครับ บัวลอยน้ำขิงของเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่เลยครับ เทน้ำขิงลงไปนะครับ กับลูกบัวลอยที่เราปั้นเองกับมือครับ บัวลอยกับน้ำขิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากันจริงๆนะครับ แป้งบัวลอยหนึบๆนะครับ ไส้งาดำคั่วหอมๆ กับน้ำขิงที่มีรสชาติเผ็ดร้อนแล้วก็หวานนิดๆนะครับ นี่ครับ ไส้ข้างในเนี่ยน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าบัวลอยน้ำขิงเนี่ยต้องเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนแน่ๆครับ ลองไปทำรับประทานกันดูนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับ ผมฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรายังมีเมนูอื่นๆ ให้ไปลองทำกินดูกันอีกหลายเมนูเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ